ไทยไปไทยไป
เอาแล้วเอาแล้วเอาจวด
วันหยุดกลับมาหาผักไปไปอยู่ไปกินคือเก่าครับพี่น้องครับ ผักคอดงามๆเลยครับ งามสวยๆเลยพี่น้องครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่นกับปล่อยทิ้งแล้วนะครับพี่น้องครับต้องรีบมาจัดก่อนเพิ่นจะปั้นทิ้งครับพี่น้องครับ ไปกินครับส้มตำครับหนึ่งอีกระปูมือแรงครับพี่น้องครับนี่ครับ ผักงามๆเลยครับพี่น้อง งามคักงามแน่พุ่นนะ สวยๆงามๆ ตัดเอาตัดเอาเลยครับ คุณภาพมากๆเลยครับพี่น้องครับ บ้านเฮานี่ขายจังไหนครับพี่น้องครับนี่ราคาเท่าไหร่เนี่ยครับกิโลละจักบาทครับบ้านเฮาครับพี่น้องครับผู้ใดหัวกับคอมเมนต์มาบอกหนุ่มอุดรเลยนะครับพี่น้องครับ โอ้งามๆเลยครับพี่น้อง คุณนะ งามคักงามเนี่ย หวานเจี๊ยบหนุ่มอุดรละมือนี่หวานเจี๊ยบครับพี่น้อง มาน้ำมาตะกล้อง ครับ เพิ่นกับปล่อยทิ้งแล้วนะพี่น้องครับนี่ครับนี่ที่เพิ่นบ่ตัดนี่ก็คือเพิ่นบ่เอาแล้วนะครับเพิ่นก็เลือกจะ ใส่งามๆครับ เพิ่นนี่ก็ ต้องรีบมาจัดนะเดี๋ยวเพิ่นจะมาปั่นทิ้งนะครับพี่น้องครับเพิ่นเก็บแล้วอีกสองสามมื้อเพิ่นคือเพิ่นปั่นทิ้งเลยนะครับพี่น้องครับ อยู่โซนหนุ่มอุดรอยู่กับผักคอดนี่เยอะมากครับพี่น้องครับผักคอดผักกาดแก้วนี่เยอะครับ มีผักกินตลอดปีเลยนะครับพี่น้องครับ
เข้าไป
แจ้งนาทีละ
นาทีกว่าแล้วสิสองละ
ไปเดี๋ยว อ่ะพอเป็นยังบอกพอเลย